Happy อิ่มแล้ว อิ่มแล้วเดินต่อได้
ทำไมคุณแบกพลุงพลังจังล่ะครับ
เรียกผมว่า investor นะครับ
คุณนะ มีปากมีเสียง
เมื่อกี้ได้พักไปหน่อยนึงไง เราคือผู้รอดชีวิตค่ะ ทาครีมกันแดด
สวัสดีค่ะ
คุณยดา จังหวะเนี้ยมันไม่ใช่เวลาทาครีมกันแดดเว้ย สไลด์ไปเลยครับ นี่นะคะ เราก็เดินกันมายังไม่ถึงครึ่งทางนะคะ แต่ทุกคนก็ แทบจะไม่มีแรงแล้ว เอาครึ่งทางแล้วเหรอ
ยืนตากลมอยู่ค่ะ
ตากลมตักลม
ใช่ค่ะ ยืนลมเนี่ยอ่ะเอาขยับให้เพื่อนด้วย เอาบิวมายืนตรงนี้ โอ้มันเป็นจุดเดียวน่ะตรงนั้นไม่
เย้
สบายค่ะ ก้อนเมฆก้อนนั้นเหมือนในนี่แหละเหมือนปลาโลมาเลย เอ้ยเหมือนปลาวาฬ
เป็นไงบ้างคะ
ดีค่ะ
โอ้โห เสียงชัด
หน้าแดงเลยอะ
เดี๋ยวเราจะขึ้นอันนู้นนะคะบ่าย 3นะคะ แต่ละคน
เดี๋ยวทากันแดดซ้ำไหม
หลังจาก สดชื่นเหมือนยืนบน
สดชื่นเหมือนยืนบนจอจ้า
ดีมาก
หน้าแดงอยู่คนเดียว
ค่ะ
คุณอ่ะ ฉันหรือ
เออ เก่งมากทุกคน
เมื่อวานซูท่านจะเต้นขึ้นมา